ครับสวัสดีครับมีนำเสนอตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น No Frost 2ประตู OPAL นะครับ OPAL รุ่นนี้นะครับ RF-14.1Q นะครับ210 โวลต์ 50 เฮิรตซ์130 วัตต์ R น้ำยาสารทำความเย็น R12 นะตัวนี้ แกรมก็ประมาณนี้ ลูกค้าบอกเสียบปลั๊กทำงานไม่เย็น เสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะ พัดลมก็หมุน พัดลมก็หมุนนะ โอเคเดี๋ยวผมแกะแล้วจับกระแสดูก่อนนะฮะ แกะฝาด้านหลัง แกะฝาครอบนะฮะคอมเพรสเซอร์เบอร์นี้นะครับ timer ก็อยู่ด้านหลัง กระแสดู กระแสก็1 แอมป์นะครับ แต่ว่าไม่ร้อนเลย กระแส1แอมป์ คอมเพรสเซอร์เดินนะครับ แต่การเหมือนไม่มีแรงอัด แต่เนื้อไม่ร้อน ท่อไฮไม่ร้อนเลย กระแสก็ได้นะ1แอมป์ เหมือนแรงอัดคอมเพรสเซอร์ไม่มีนะครับ L25 YE-5 นะครับ 1/4 นะครับ โอเค ถอดปลั๊กดูนะครับ อันนี้คงต้องปล่อยน้ำยาออกนะครับแล้วก็ วัดแรงอัดคอมเพรสเซอร์ดูนะครับดูแล้ว คอมไม่มีแรงอัดแต่ดูกับน้ำยามีด้วย อ้าวน้ำยาไม่มี น้ำยาเสื่อมสภาพ ก็ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ นี่เป็นเหล็ก โอเค ผมจะเชื่อมวาล์วบริการนะครับแล้วก็ แวคคัมดูนะครับ แต่คอยมันก็ไม่แช่น้ำนะรุ่นนี้ โอเคเตรียมชุดเชื่อมนะครับ เกจถังน้ำยา R3 CA นะครับแทน R12 ไม่มีนะครับ แต่ข้างนี้ตรงนี้ด้วยนะครับ ดูตรง ท่อแคปทิวด้วยนะครับ มีน้ำยาออกไหม เผื่อตันอยู่ท่อหายนะครับ โอเค ไม่มีน้ำยานะครับ ลองเสียบปลั๊กดูกัน มีแรงอัดไหมนะครับ มอเตอร์อินพุต130 วัตต์ โอเค ก็มีนะครับ โอเค นี่ขอเชื่อมวาล์วบริการจุดนี้กัน แล้วก็แวคคัมเดี๋ยวเทสดูอีกทีนะครับ โอเคนี่ก็แบบพีแล้วนะ ตัวนี้ใช้บานหน่อยคนนี้รุ่นนี้ครอบนอก เดี๋ยวรอให้เย็นแป๊บนึง แล้วก็เชื่อมปิดไป
ปีละ4 ล้าน
ครับก็
แล้วก็เจ้าเยอะหน่อยได้ปีละ10
ลง
ล้านปีนี้เขาบอกดีทุกลูกไม่มีเสียเลยเขาไม่ให้ใครมาเหมาสวนเขาตัดขายเอง
โอเคก็แวคคัม
ตัดเอง
ทำเองมั้งครับ
ใช่ใช่ใช่
ทำเองเขากลัวต้นโทรมไงก็ถูกแล้วทำเอง
นะ แล้วพอมันอร่อยใช่
ดีนะซ่อมแซม
ใช่แล้วก็
โอเค
บางคนก็ไม่ได้เสียดายนะตรงนั้นนะเพราะเราทำประโยชน์เราเห็นแต่ว่าบางคนป่ามาดู
ครับ
พารณาโอ้ยช่องพี่นะโอ้ยหนูไปนะมีแต่
โอเค เกตไว้นะครับ
ขายโอ้ยชุดอาบน้ำก็เอาไปใส่เสื้อผ้าของเราก็เอาไปใส่ แล้วตัวเองทำสกปรกเอาผู้หญิงไปนอนอ่ะ
ปิดเกจแล้วนะครับก็ ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเกจที่เราค้างอยู่ที่20นะครับแวคคัมแล้วก็ลงมาที่10นะครับ ปล่อยน้ำยา น้ำยานี่ต้องเปลี่ยนเป็น 13CA นะครับ เพราะ R22 นี่เป็นตัวเก่าไม่มีแล้ว โอเค ตัวนี้น้ำยาน่าจะเยอะอยู่ เพราะท่อรุ่นเก่านี่ท่อจะยาวนะครับ จนกว่าจะหยุดไหลนะครับ ประมาณ120ก็หักออก ลบออก20นะครับ ก็ประมาณ100 PSI นะครับ โอเคแล้วก็ปิดเกจถัง เสียบปลั๊กดูนะครับ เฮ้ย เสียบผิดปลั๊ก เสียบแวคคัมเฉยเลย
นะ
สตาร์ทไม่เกิน5แอมป์นะครับ กระแส 1.16 5เริ่มลดนะครับ เริ่มดูดน้ำยานะครับ โอเคอยู่ที่10นะครับ ออกจาก0นะครับก็คือ10 PSI นะเหลือดูด กระแสทำงานอยู่ 1.12 120 ดูท่อหายนะร้อนไหม เริ่มอุ่นๆ โอเคเท่านี้แหละครับ อย่าอยู่ที่10นะครับ อ๋อเป็น0 20 PSI กระแส 1.2 1.20 โอเคเดี๋ยวเราวัดความเย็นดูกันเย็นไหม แล้วก็ดูความร้อนข้างหลังร้อนก่อน ร้อนข้างหลังนะรุ่นนี้แผงตามแผงขึ้นนะฮะ ด้านข้างไม่ร้อนนะ แสดงว่าแผงอยู่ด้านหลัง กับอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ความเย็นนะ ช่องฟิตนะครับใส่เทอร์โม ไว้ด้านในนะฮะ โอเค ลงมาที่ 6.9 นะครับ รอแป๊บนึง โอเคตอนนี้ 12.2 องศานะครับ แล้วก็น้ำยาเหลือดูดก็ ขึ้นมา มองเป็นเลข0นะฮะเลข20ก็12 psi นะครับพอแล้ว เห็นแล้วครับ กระแสก็อยู่ที่1แอมป์นะครับ 1.18 เทนเนอร์ก็อุ่นๆอุ่นนะครับอุ่นจับจะดูว่าร้อนเลย โอเค เกตออกนะครับ วาล์ว service วาล์วบริการนะครับ จับดูคอมด้วยต้องไม่ร้อนมากนะครับ อุ่นไม่ร้อนมากโอเค ประกอบแล้วก็รอ ดูความเย็นอีกทีครับ ติดลบก็โอเคนะผ่านรอติดลบ โอเคตอนนี้ก็เริ่มติดลบนะครับ 0.9 แล้ว โอเคนะครับถ้าจะลบ18ลบ15ต้องรออีกนานอยู่นะครับ ลบ1นะลงเรื่อยๆอยู่นะครับโอเค ช่วยกดตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ น่าจะ10 กว่าปีแล้วมั้งตัวนี้นะครับ